ไม่เอาพี่พี่ฟังฉันก่อนพี่ฟังพี่
แม่
พี่
ลูกอ่ะลูกไม่เอาไม่เป็นไร โอ๊ยแม่แม่
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
เนี่ยน้องน้องจะกินข้าวไหมอ่ะน้องไม่เจอน้องหิว น้องหิวข้าว น้อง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 เรียกแม่
แม่แม่
เขาแป้งมาหาแม่แล้วหิวข้าว
แม่
ลูกแม่มาแล้ว ข้าวฟ่างอยู่ไหนแม่อยู่นี่เอามาหาแม่ลูก
แม่
ข้าวฟ่างอยู่ไหน ข้าวฟ่างลูกแม่มาแล้วเนี่ย
แม่ แม่แม่แม่พอแล้วพอแล้ว
อะไร
แม่น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่
น้องอยู่ไหนนะ
แม่น้องตายแล้ว แม่ แม่น้องตายนานแล้วแม่ แม่ไม่เอาแม่
ไม่ไหนมาแม่คิดถึงข้าวฟ่าง ไปอีกนะอย่าไปอีกนะอยู่กับแม่นะ โอ้ ใครเอาหนูไปไม่ได้นะอยู่กับแม่ โอ้ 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 ไม่ต้องร้องนะ โอ้ แม่อยู่นี่นะ
พี่เจ้าถ้ามีอะไรพี่รีบโทรมานะ
จ้ะ ไม่ต้องห่วงจ้า
เทเล กูขอโทษนะที่มึงต้องมาเห็นอะไรแบบเนี้ย
ขอโทษนะมึง อยู่ดีๆกูก็ตามมึงมา
แม่กูก็ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงหรอกมึง แต่เท่าที่มึงเห็นมันก็แรงอยู่ คือแม่กูอะ แม่กูเคยเกิดมีน้องอีกคนนึง แล้ว มันก็มีเหตุที่ทำให้แม่กูต้องเสียน้องไปอะมึง
ฟ้า ฟ้า เฮ้ยฟ้า ฟ้า ฟ้าฟ้าคุณเป็นอะไรอะฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าคุณเป็นอะไรอะฟ้า ฟ้า ฟ้าเป็นอะไรฟ้า ฟ้า
คือกูก็ไม่ได้ตั้งใจจะ โกหกมึงหรอกแต่ว่า แต่ว่าเรื่องนี้แม่งเล่ายากว่ะ แม่งเล่ายากแบบ แม่งเล่ายากมากแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูเล่าแล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงอะ
มึง ช่างหัวคนอื่นแม่งเหอะ สำหรับกูนะเว้ย มึงเก่งมากแล้ว มึงทำได้ไงวะ มึงแบกเรื่องนี้ไว้คนเดียวตลอดได้ไงอะ ต่อจากเนี้ย มีอะไรมึงต้องบอกกูนะเว้ย สำหรับกูแม่งไม่ใช่เรื่องน่าอายเหี้ยอะไรเลยอะ กูเป็นเพื่อนมึง มึงบอกกูได้ทุกเรื่องเลย
อืม ขอบคุณว่ะมึง กูก็ไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟัง
กูขอโทษนะ ที่กูไม่ไว้ใจมึงอะ
มึงไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไร
มีอะไรให้กูช่วยก็บอกได้ตลอดนะ
Be the sweetest babe in town.